ทุกครั้งที่ได้เดินทางออกไปในสถานที่ใหม่ๆ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ทั้งตื่นเต้น ดีใจ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาเพียงสองวันเท่านั้นในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ความสุขที่ได้ก็มากพอที่จะฮีลใจและกาย ให้พร้อมที่จะกลับไปทำงานต่อ เหมือนกันกับอีกหลายๆคนที่ยังคงต้องทำงานประจำ และสถานที่ที่เราจะไปนั้นน่ะ ก็มักจะมีข้อจำกัดอยู่ว่า ต้องไม่ไกลมาก เดินทางไปและกลับสะดวก มีเวลาได้อยู่กับสถานที่นั้นนานๆ และวันเนี้ยผมก็มีลานกางเต็นท์ที่อยากจะแนะนำ ไม่ไกลจากบ้านผมมากนัก เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ติดภูเขา ร่มรื่นเงียบสงบมาก มีสระว่ายน้ำให้เล่นคลายร้อน ลานก็มีหลายโซนให้เลือกกาง เหมาะกับช่วงหน้าร้อนด้วย ใครที่ชอบฟีลป่า ธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ ต้องลานนี้เลย หิ่งห้อยชาเล่รีสอร์ทสภาพอากาศของที่นี่ก็จะออกไปทางร้อนชื้น เพราะเป็นพื้นที่ป่าติดภูเขา พื้นที่ลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้ร่มเงา ฉะนั้นจะไม่ร้อนแดด แต่จะอบอ้าวเพราะว่าไม่มีลมพัดเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาต้อนรับดับร้อนได้บ้าง แต่ก็ยังคงรู้สึกอบอ้าวอยู่ พัดลมก็จะเป็นตัวช่วยที่จะดับร้อนได้สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่ผมเลือกกางอยู่ที่ลานด้านหน้าติดออฟฟิศของจุดเช็คอินรีสอร์ท ขับรถผ่านประตูเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรก็จะถึงลานนี้เลย ลานหญ้าสวยมาก แล้ววันเนี้ยผมก็เหมาลานเนี้ยคนเดียวเลย ปรากฏการณ์เอลนิโญนั้น ได้แสดงให้เราได้เห็นแล้วว่ามันมีผลอย่างมากกับสายแคมป์อย่างเรา อุณหภูมิที่สูงขึ้นในช่วงหน้าร้อน ก็ทำเอาหลายคนนั้นนะต้องหยุดกิจกรรมการกางเต็นท์ไปเลย แต่สำหรับคนที่ยังรักและสนุกอยู่ ก็หาอุปกรณ์ช่วยดับร้อนอย่างพัดลม แอร์เคลื่อนที่ หรือไม่ก็ไปหาลานที่อยู่ติดลำธาร น้ำตก ทะเล และที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่มีทั้งสระว่ายน้ำ มีต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของลานที่นี่กัน ไป หิ่งห้อยชาเล่รีสอร์ท ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา สลับกับร่องหุบเขา อยู่ในผืนป่าสีเขียวที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้นานาชนิด ทำให้หิ่งห้อยชาเล่เป็นรีสอร์ทและลานกางเต็นท์ที่อยู่แนบชิดติดธรรมชาติมากเลยทีเดียว เพียงผ่านประตูทางเข้ารีสอร์ทเข้ามา ก็จะสัมผัสได้ถึงความร่มรื่น ความเขียวขจีของสนามหญ้า และต้นไม้นานาชนิดที่มีทั้งเติบโตขึ้นมาเองจากธรรมชาติ แล้วก็ปลูกขึ้นมาเสริมภายหลัง การจัดสรรพื้นที่สำหรับบ้านพักและลานกางเต็นท์ก็เป็นสัดส่วนดีไม่แออัด แบ่งเป็นโซนต่างๆให้ได้เลือกตามความพอใจของผู้ที่จะเข้ามาพัก แต่ที่น่าสนใจมากเลยสำหรับสายแคมป์ นอกจากความร่มรื่นและเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย ยังมีอีกอย่างที่หลายคนเลือกมาที่เนี่ย ผมว่าเพราะมีสระว่ายน้ำเนี่ยแหละ ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วด้วย ดีมากๆเลยโซนของลานกางเต็นท์ที่ผมเดินสำรวจดูก็จะมีลานต้นสนสามใบตรงเนี้ยที่สงบร่มรื่น อารมณ์จะคล้ายๆกับลานสนที่อุทยานภูหินร่องกล้า ก็แค่คล้ายๆนะ เพราะต้นสนที่เนี่ยยังไม่โตเต็มที่ แต่ก็ได้อารมณ์สงบดีนะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ตรงด้านบนสุดของลานน่ะ ใกล้ๆกันก็จะมีบ้านพักหลายหลัง รายล้อมอยู่ที่ลานสน ใครสนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงที่เพจหิ่งห้อยชาเล่เลยนะครับ ไม่ไกลจากลานสน ก็จะมีสวนสัตว์ขนาดเล็ก ให้เดินชมแก้เหงา มีแพะ มีกระต่าย นกยุง ไก่ฟ้า เลี้ยงไว้ในกรงพอให้เป็นสีสันให้เราได้ดู จากลานสนสามใบเดินข้ามถนนมาก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าลานไวท์โอ๊ก ซึ่งเป็นลานเล็กๆ แต่ว่าเป็นส่วนตัวดีนะ มีรูปปั้นช้างขนาดเกือบเท่าของจริงเลย เด็กๆน่าจะชอบ ส่วนมุมที่จะกางเต็นท์ได้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับเต็นท์ที่มีขนาดเล็กๆนะผมว่า เพราะพื้นที่มันเป็นเนินลาด ไม่ใช่พื้นที่เรียบ มีชิงช้าขนาดใหญ่อยู่หน้าลานเลย เอาไว้ให้สาวๆนั่งเล่นรอระหว่างที่แฟนกางเต็นท์ มุมนี้ก็สวยดีนะ อยู่ใกล้ลำธารด้วย แต่ว่าช่วงเนี้ยน้ำแห้ง ถ้าใครชอบเสียงน้ำไหลเนี่ยคงต้องรอหน้าฝนเลย ย้อนกลับมาที่โซนสระว่ายน้ำ ตรงนี้คือลานมะขาม ที่ดูร่มรื่นมาก ทั้งลานก็จะมีแต่ต้นมะขามที่ให้ร่มเงาทั้งวันเลย เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่ก็กางได้ แต่ช่วงเวลากลางวันอาจจะมีเสียงรถบ้างนะ เพราะว่าลานเนี้ยอยู่ติดถนนเลย ส่วนห้องน้ำสำหรับลานเนี้ยก็จะเดินไปเข้าที่สระว่ายน้ำได้ หรือตรงลานหน้าออฟฟิศก็ได้ไม่ไกลมาก สระว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ เหมาะกับการมากางเต็นท์หน้าร้อนที่สุดเลย ใครที่มากางเต็นท์ที่นี่ก็สามารถลงไปเล่นน้ำคลายร้อนกันได้นะ แต่ก็อ่านกฎการใช้สระน้ำกันก่อนนะครับ สระว่ายน้ำที่นี่ก็จะมีระดับความลึกหลายระดับ มีทั้งสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ เห็นแล้วก็อยากลงไปแช่ซะตั้งแต่ตอนนี้แหละ แต่ว่ามันใกล้จะมืดแล้ว ผมว่าไปทำมื้อเย็นกันที่แคมป์ของเรากันก่อนดีกว่า ที่นี่ไม่มีร้านค้า ไม่มีคาเฟ่ไว้ให้ฝากท้องซะด้วยสิ ใครทำอาหารไม่เป็นก็ชวนแฟนหรือว่าแม่บ้านมาด้วยนะครับ ในค่ำคืนที่ไม่มีเพื่อนบ้านเลยตรงลานหน้าจุดเช็คอิน มันก็จะดูมืดและเงียบมาก แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ เพราะว่าคืนนี้มีเพื่อนๆอีกกลุ่ม สี่ห้า เต็นท์กางกันอยู่ตรงลานริมสระน้ำ ซึ่งห่างจากจุดที่ผมกางอยู่ประมาณ สามสิบ เมตร วันนี้ผมเตรียมไก่เสียบไม้มา จะย่างด้วยไฟเตาถ่าน แล้วก็โรยด้วยปลาปิก้า เป็นกับแกล้มเบาๆไปสำหรับคืนนี้ บรรยากาศเช้าๆของที่เนี่ยค่อนข้างดีเลย สงบ ดูเป็นธรรมชาติ มีกลิ่นไอของป่าโชยมา มีนกหลายชนิดที่ส่งเสียงร้องกันอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับว่าพวกมันเนี่ยจะมีเรื่องพูดคุยกันเยอะนะ งั้นเราไปนั่งจิบกาแฟฟังนกพูดคุยกันดีกว่า ธรรมชาติที่แท้จริงมักมีความสวยงามด้วยตัวของมันเอง แต่ธรรมชาติที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้น ก็สวยงามเช่นกัน แต่ภายใต้ความสวยงามนั้นมักไม่ยั่งยืน มันจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ภายใต้สังคมนิยม หากเปรียบเรื่องของธรรมชาติกับมนุษย์แล้ว ผมเองก็เคยที่จะซ่อนตัวตนที่แท้จริง แล้วแสดงออกแต่ด้านดีของตัวเอง เพื่อให้คนอื่นชื่นชมและชื่นชอบ ต้องพยายามเดินตามกระแสสังคมไปเรื่อยๆ ซึ่งกว่าจะรู้ตัวว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเสียเวลา และมันก็ลบความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราไปโดยสิ้นเชิง